สวัสดีค่ะ พี่ปอนจ้า อายุ 59 ปีแล้วนะคะค่ะ เมื่อก่อนนะคะ พี่ปอนเป็นฝ้าค่ะ เป็นฝ้าที่แรกกับบ่ได้เป็นหลายอะค่ะ เป็นนิดเดียวเป็นฝ้าฮอร์โมนค่ะ ฝ้าจากการคลอดน้องมานะคะ มีฝ้าอยู่เพียงนิดเดียวนะคะ สองโหนกแก้มนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นพี่ปอนก็อยากหายค่ะ ไปใส่ครีมถือว่างแพงบางครีมในท้องตลาดนะคะ แต่ ฝ้าก็บ่หายค่ะ แถมเป็นหลายกว่าเก่าค่ะ หน้าบางหน้าอ่อนแอนะคะ หลังจากนั้นพี่ปอนก็ไปตามสถานเสริมความงามนะคะ ไปกอหน้าไป ลอกหน้า ไประเบิดหน้าค่ะ ไปเลเซอร์ ไปมาหมดนะคะ สามลายฝ้าพี่ปอนบ่หายค่ะ หลายกว่าเก่าอีกนะคะ เพราะเซลล์ผิวถูกทำลายนะคะ หน้าดำเป็นฝ้าฝังลึก โดนกว่า 10 กว่าปีนะคะ 13 ปีนะคะ หลังจากนั้นก็คือ พี่ปอนก็หมดความมั่นใจนะคะท้อแท้ออกสังคมก็บ่กล้าออกนะคะบ่มีความมั่นใจเลยนะคะ แล้วก็บ่คิดว่าเป็นฝ้าน่ะจะมีวิธีการใดที่รักษาให้พี่ปอนหายได้นะคะ จนในที่สุดพี่ปอนมาพ้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะ ธรรมชาติรักษาฝ้าให้พี่ปอนให้หายขาดได้ค่ะ เพียงง่ายๆนะคะ ใน4ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการล้างหน้าค่ะ การล้างหน้าด้วยสบู่นะคะ นี่ค่ะ การล้างหน้าด้วยสบู่ ซึ่ง ล้างหน้าได้สะอาดหมดจดนะคะบ่แห้งตึงแม้เวลาเฮาล้างออกไปอะค่ะ เวลาเฮาล้างหน้าออกแล้วก็ยังคงความนุ่มและชุ่มชื้นในผิวของเฮานะคะ เพราะว่าคนเป็นฝ้าอาจจะแห้งเนาะค่ะ หลังจากใส่สบู่แล้วนะคะ พี่ปอนก็ไปใส่ตัวเซรั่มนะคะเฮ็ดให้ผิวเฮาแข็งแรงเฮ็ดให้ผิวเฮาชุ่มชื่น เพราะว่าเป็นฝ้ามาจังที่พี่ปอนเคยบอกนะคะ จะหน้าแห้งเพราะว่าเซลล์ผิวเฮาถูกทำลายนะคะ หน้าจะแห้งมากแห้งแล้วก็เหี่ยวมากนะพอใส่เซรั่มตัวนี้เฮ็ดให้หน้าชุ่มชื่นเฮ็ดให้ผิวเฮาแข็งแรงขึ้นนะคะ พอผิวแข็งแรงแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการ รักษาฝ้านะคะ นี่ขั้นตอนรักษาฝ้า เป็นบำรุงหรือว่าเป็นครีมรักษาฝ้าค่ะ เมื่อเฮาบำรุงเมื่อ ผิวเฮาได้รับสารอาหารแล้วนะคะ ก็จะเฮ็ดให้ผิวเฮาแข็งแรงฝ้าก็จะจางแล้วก็เลื่อนหายไปนะคะ เมื่อรักษาฝ้าหายแล้วนะคะ เพื่อป้องกันบ่ให้เกิดฝ้าไหม้อีกนะคะค่ะ เพื่อต้องป้องกันบ่ให้เกิดฝ้าไหม้อีกค่ะพี่ปอนก็ไปใส่กันแดดนะคะ ตัวกันแดดตัวนี้นะคะ ซึ่งมีค่า SPF ที่สูงพอนะคะ ที่ปกป้อง ผิวหน้าพี่ปอนได้นะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดที่พี่ปอนรักมากๆชอบมากๆนะคะ คือ ทาแล้วออกแดดได้ทันทีแล้วก็ทาแป้งหน้าบ่เทาบ่ดำนะคะบ่ดรอปนะคะหน้าจะสว่างใสนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ อยากรักษาฝ้าให้หายขาดจากใบหน้าของท่านนะคะค่ะพี่ทำยังบ่ทันมีทางเลือกนะคะ พี่ปอน อยากฝาก ผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะคะ 4 ขั้นตอนนี้ง่ายๆนะคะ เพื่อรักษาของหน้าฝ้าของท่านให้หายขาดจากใบหน้านะคะ ค่ะ ทักมานะจ๊ะ
จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศ ของถึงภายใน 1-2 วันทำการ ยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น DHL ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ 1-3 วันทำการ แบบ EMS ประมาณ 5-7 วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ 7-30 วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ